Zipmex Thailand สร้างปรากฏการณ์ครองเมือง ผ่านสื่อนอกบ้านทั่วประเทศ เปิดตัวด้วยพระจันทร์ดวงใหญ่ ตั้งไว้ใจกลางเมือง เพื่อสื่อถึงเป้าหมายที่อยากจะชวนบินสู่ดวงจันทร์ไปพร้อมกัน ซึ่งไม่เพียงแต่เป็นจุดถ่ายรูปเช็คอิน แต่ยังสามารถสร้าง engagement กับกลุ่มผู้ชม ในการร่วมเล่นเกมในโซเชียลมีเดียผ่าน #ZipmexDay สร้าง Impact ให้กับการเปิดตัวด้วย 3D Illusion The Hands of Creation บนสื่อ Park Paragon 90 Degrees สร้าง awareness ให้คนรู้จัก Zipmex มากขึ้น ผ่านจอ Signature Screen ซึ่งตั้งอยู่บนแลนด์มาร์คในจุดต่างๆ ทั่วกรุงเทพมหานคร เข้าถึงกลุ่มผู้ชมจำนวนมากผ่านดิจิทัลเน็ตเวิร์กทั่วประเทศ ด้วยสื่อ Plan B TV และ Plan B TV Nationwide นอกจากนี้แล้ว สื่อนอกบ้านยังช่วยเสริมภาพลักษณ์การเป็นแพลตฟอร์มการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลชั้นนำของเอเชียให้กับแบรนด์ โดยผลวิจัยจากเนลสันแสดงให้เห็นว่า สื่อนอกบ้านเป็นหนึ่งในสื่อโฆษณาที่น่าเชื่อถือสูงกว่าสื่อออนไลน์ ที่ผู้คนมากกว่า 56%ให้ความไว้วางใจ นอกจากนี้ยังมีการเปิดตัวในรูปแบบ Virtual Event ในงาน Zipmex Day ภายใต้คอนเซปต์ Fly to the Moon พร้อมโชว์สุดพิเศษ โดยศิลปินคนรุ่นใหม่จากหลากหลายวงการ เพื่อเข้าถึงกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ปัจจุบันหันมาสนใจการลงทุนในคริปโตเคอเรนซีมากขึ้นอีกด้วย